เรามาฟัง case study กัน เมื่อวานนี้ก็ น่าสนใจนะ
ครับ
เรื่อง case study แต่ก็ เจ้าของ case study ก็ ต้องทำใจนะลูกนะ คือเรื่องของกฎหมายก็ให้เป็นเรื่องของกฎหมายไปตามกบินบ้านเมืองเขา อย่างนั้นแหละ เขาจะทำไงก็แล้วแต่เขา
ครับ
ว่ากันไปตามเนื้อผ้า แต่ส่วนตัวของเราซึ่งเป็นญาติของผู้ตายนะ จะไปคิดแค้นหรือจะไปคิดแก้แค้นอะไรเขาเลยนะจ๊ะ
ครับ
ครูไม่ใหญ่เคยพูดถึงการแก้แค้นมาแล้ว
ครับ
ซึ่งมันมีอยู่สองวิธี วิธีที่หนึ่ง แก้แค้นแบบสะใจ
ครับ
แต่ว่ามีเวรมีภัย ในสังสารวัฏ วิธีที่สอง แก้แค้นแบบสุขใจ แต่ไร้เวรภัย
ครับ
ในสังสารวัฏ สะใจกับสุขใจ ถ้าสะใจนี่เขาหนึ่งก้อนอิฐมาแล้วก็สองก้อนหินไป
ครับ
หรือว่ากันเป็น10ก้อนหินไปเลย
ครับ
อย่างนั้นเป็นการผูกเวรไม่ได้เร็วเป็นการตัดเวร แต่ถ้าหากวิธีที่สองคือแก้แค้นแบบสุขใจ ไร้เวรภัยแล้วก็ ต้องแก้ให้คลาย
ครับ
เหมือนแก้ห่อก๋วยเตี๋ยวอย่างนั้นแหละ
ครับ
ให้มันคลี่ให้มันคลายออกมา จนกระทั่งความแค้นนั้นมันหายออกไปจากใจ เหลือแต่สิ่งที่ดีงามมันเกิดขึ้นอยู่ในใจ อย่างนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเรา และต่อผู้ที่ตายแล้ว นะจ๊ะ เพราะผู้ที่ละโลกไปแล้วสิ่งที่ต้องการคือบุญกุศลอย่างเดียว
ครับ
ไม่ใช่ต้องการ ให้ แก้แค้นอย่างผิดหลักวิชานะจ๊ะ วันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจทีเดียว กระผม ชื่อสุบรรณศรีสุนทร ปกติหลวงพ่อจะไม่ค่อยอ่านชื่อนะ
ครับ
แต่ว่าเห็นเรื่องราวเป็นเรื่องที่ ดีนะ แล้วก็ ชื่อก็น่ารักดีเหลือเกินเพราะด้วยก็เลยอยากอ่าน ชื่อสุบรรณศรีสุนทร เป็นคนลาวเกิดที่เมืองเวียงจันทร์ภรรยาชื่อสำราญศรีสุนทร เป็นชาวไทยอีสาน ลูกทั้งสองมาอยู่ในประเทศอเมริกาเป็นเวลา 24 ปี ครอบครัว มาเป็นผู้บุกเบิก รุ่นบุกเบิกสร้างวัดภาวนานิวเจอร์ซีย์ ตั้งแต่วัดยังเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมนิวเจอร์ซีย์ ทุกคนในครอบครัวรักบุญ รักการสวดมนต์และทำสมาธิ โดยเฉพาะการสวดมนต์ ก็ผมสอนให้ทุกคนสวดมนต์จนทุกคนสวดได้คล่อง โดยเฉพาะลูกคนที่4และ5คือสุนทราและสุภาวดี ที่ร้องเพลงเป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละ
ครับ
เพลงชีวิตสมณะภาษาอังกฤษ
ครับ
สวดมนต์เก่งมาก สวดได้เกือบทุกบท เช่นทำวัดเช้าเย็นคาถาชินบัญชรบทพาหุง ยอดพระกันไตรปิฎกบทสวด7ตำนานบทสวด12ตำนานเป็นต้น บางบทลูกๆยังสวดแบบถอยหลังได้ด้วย
อ้าวแหม่
ด้วยเหตุนี้ลูกทั้ง5คนยังเป็นเด็กเรียนดีได้ทุนการศึกษามาตลอด เช่นลูกคนแรกเรียนจบแพทย์โดยได้ทุนการศึกษาจนจบ
ครับ
นี่เห็นไหมอานิสงส์
อ๋อ
ของการสวดมนต์ นอกจากการเรียนแล้วทุกคนในครอบครัวชอบร้องเพลงมาก ลูกคนที่4และ5ได้รางวัลชนะการประกวดเพลงของสถาบันความสามารถด้านการร้องเพลง
ครับ
ลูกสุนทราและสุภาวดี รักและผูกพันหลวงพ่อมาก และมีความตั้งใจตั้งแต่เป็นเด็กว่าจะร้องเพลงทางพระพุทธศาสนา เมื่อมีโอกาสได้ฟังเพลงชีวิตสมณะเป็นครั้งแรก ก็เกิดความรู้สึกรักและอยากก็จะร้องเพลงนี้ คุณพ่อของผม เป็นทหารอยู่เมืองลาว คุณแม่ ชื่อบุญมาคุณพ่อชื่อพ่อออด ทั้งสองไม่มีนามสกุล เนื่องจากคนในสมัยนั้นไม่ใช้นามสกุล
อ๋อ
คุณพ่อออดเป็นคนใจบุญชอบสร้างวัดสร้างศาลาสร้างกุฏิเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการสร้าง วัดทุ่งสร้างนางที่เมืองเวียงจันทร์ และช่วยบูรณะวัดมาตลอด แต่ว่าเป็นคนเจ้าชู้มีภรรยาน้อยวงเล็บมาก และดื่ม
โอ้ ดื่ม
เหล้าเป็นอาจิน
ครับ
คุณแม่บุญมาไม่เคยเข้าวัด นี่ฟังให้ดีนะ
ครับ
พระก็ไม่เคยกราบ
อ๋อ
เนื่องจาก ไปเรียนวิชามารมาจากคุณยาย
อ๋อ
ซึ่งไม่ให้ไปกราบพระหรือเข้าวัด
โอ้
วิชาที่เรียนมา ก็นำไปใช้ช่วยรักษาคนให้หายป่วยบ้าง
อ๋อ
ดูหมอบ้าง
ครับ
แก้ไขคนที่โดนของมาบ้าง
ครับ
แม้ไม่ได้ทำเป็นอาชีพ แต่ก็เป็นที่รู้กันของคนในหมู่บ้าน ใช้วิธีรักษาโรคโดยการหัก อะไร
ฮะ ฮะ
หักกระดูกก็ตายสิจ้า
<laughs>
หักไม้ตอก
อ๋อ
แล้วก็จะรู้ว่า เป็นอะไร ต้องไปแก้ไขอย่างไร
อ๋อ
ว่าทำตามก็จะหาย
ครับ
เช่นตอนกับผมเด็กๆเคยไปเล่นกับเพื่อน แล้วก็พูดเล่นกันไปตามภาษาเด็ก พอกลับมาก็ป่วยไข้หาสาเหตุไม่เจอ เมื่อคุณแม่พอคุณแม่มาก็หักไม้ตอก
ครับ
แล้วก็บอกว่าไปพูดจาไม่ดีมาให้ไปขอขมาเจ้าที่
อ๋อ
ไปพูดไม่ดีเจ้าที่ไม่พอใจ เมื่อกับผมไปขอขมาก็หาย
อ๋อ
คุณพ่อคุณแม่ของผมตายเพราะโรคชราอายุ80กว่าปีที่เมืองลาว
โอ้
พ่อของ สำราญคือภรรยาของผม ชื่อคุณพ่อปิววรดีมีอาชีพเกษตรกร ทำนาเป็นคนใจบุญสุนทาน สร้างวัดทั้งออกแรงสร้างเองทำบุญได้เงิน แล้วก็ชักชวนผู้คนมาช่วยกันสร้างวัดด้วย เป็นคนมีน้ำใจใครเดือดร้อนมาหาก็จะได้รับความช่วยเหลือ ไม่มีข้าวกินก็มาที่บ้าน ท่านก็จะแบ่งข้าวไปกิน เรื่องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็มีบ้างแต่ก็ไม่ได้ทำเป็นอาจิน สมัยหนุ่มๆก็เป็นคนใจนักเลงเคยฆ่าคนเพื่อป้องกันตัวเองด้วย
โอ้
แล้วก็พูดถึงเรื่องการทำบุญเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็ต่อจากนี้ไปก็เป็นคำถามว่า ปรโลกของท่านทั้งสามคือคุณพ่อออสคุณแม่บุญมาและคุณพ่อปิว เป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ
สองวิชาที่คุณยายของผมใช้การหักไม้ตอกเพื่อแก้ไขโรคหรือโดนของเป็นจริงหรือไม่ กระผมจะสามารถอธิบายเรื่องนี้ให้กับคนอื่นได้อย่างไรครับ สามบุญที่ทำจากการสร้างพระธรรมกายประจำตัวไปให้ท่านจะได้รับหรือไม่
ครับ
จะทำบุญอะไรอุทิศไปให้ท่านทั้งสามจึงจะดีที่สุด
โอ้
สี่ลูกคนที่ห้าคือสุภาวดีที่ร้องเพลงชีวิตสมณะเป็นภาษาอังกฤษ มีความสงสัยว่าทำไมนะ ตนจึงรักการร้องเพลงมาก
ครับ
ภพชาติที่ผ่านมาเคยมีความชอบเช่นนี้หรือไม่
โอ้
ทุกคนในครอบครัวรวมทั้งหลานๆอายุ 2-3 ขวบก็รักการร้องเพลงมาก
โอ้
ทำไมลูกๆหลานๆจึงมีความชอบเหมือนกันครับ
อ๋อ
อ่ะมาลุยกันเลย
ครับ
คุณพ่อออส ตายด้วยโรคชรา เมื่ออายุ80กว่า
ครับ
ตอนตายใหม่ๆทันทีที่ตาย ท่านก็ไปเกิดเป็น พญานาค
โอ้
อยู่ในภพบาดาล ตอนตายใหม่ๆไปเกิดเป็นพญานาคอยู่ในภพบาดาล ใต้แม่น้ำโขง
โอ้
คือมันจะมีภพอีกภพหนึ่ง
โอ้
เป็นภพละเอียด
ครับ
มีวิมานเป็นเงินปนทอง แล้วก็มีรัตนชาติประดับ
โอ้
ในระดับพญานาค พญานาคมีหลายระดับนะ
ครับ
นี่อยู่ในพื้นมนุษย์
ครับ
มีไปเรื่อยเลย จนกระทั่งเป็นภูมิลุกขะอากาศถึงชั้นจตุ แต่นี่อยู่ในระดับ ใต้บาดาล
ครับผม
เพราะฉะนั้นสมบัติก็ปราณีตกว่ามนุษย์หน่อยหนึ่งเท่านั้น
ครับ
ใกล้เคียงกันนะมี คือคำว่าวิมานทองเนี่ยแต่ละแห่งเนี่ย มันไม่เหมือนกันหรอกนะ
ครับ
แต่ชื่อเดียวกัน
ครับ
ไม่เหมือนกันนะ
ครับ
พื้นฐานใจของท่านเป็นกุศล แต่ มากไปด้วยราคะและโมหะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นจิตที่เป็นกุศลละคนก็ด้วยราคะและโมหะเนี่ย จึงมาเกิดเป็นพญานาคใต้บาดาล
ครับ
ในสายเอราปถะที่มีสีกายออกเขียวๆ
ครับ
บุญที่ลูกอุทิศไปให้เนี่ย ก็ได้มากตามกำลังบุญแห่งนาค เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ท่านมีราคะปนโมหะเนี่ย
ครับ
และบุญที่อุทิศไปให้เนี่ย ท่านก็เจอของที่ชอบ คือมีสาวนาคอ้อๆอยู่เยอะ คอยบำรุงบำเรออยู่
โอ้โห
แวดล้อมไปด้วยสาวนาคอ้อๆล้วนแต่ตัวเขียวๆนะ แต่ว่าเวลาแปลงกายก็เป็นมนุษย์
โอ้
ก็ได้นะ
ครับ
นะเยอะแยะเลย ที่จริงเรื่องราวของท่านเยอะแต่ว่าเวลาไม่พอ มาดูคุณแม่หักตอก
ครับครับ
แม่ ไปเกิดเป็นวิทยาธร
อ๋อ
ในระดับภูมิเทวา
ครับ
แล้วก็ไปอยู่กับยายที่ตายไปก่อน
อ๋อ
ยายก็ไปเป็นวิทยาธรเช่นเดียวกัน
โอ้
เพราะยายถ่ายทอดความรู้อันนี้ให้
อ๋อ
การหักไม้ตอก จะเป็นสื่อกับครู ที่เป็นวิทยาธรภูมิเทวา
อ๋อ ครับ
ครูก็จะมากระซิบข้างหู
อ๋อ
เหมือนครูกลางหาว
อ๋อ
ซึ่งครูนี้จะตามรักษาวิชา หักตอกที่ตัวเรียนเอาไว้
ครับ
แล้วก็จะบังคับกันต่อเป็นสายๆคอยส่งฤทธิ์กันมา
อ๋อ
ส่งฤทธิ์กันมาพอหักเปาะรู้เรื่องเลย
อ๋อ
แม่ มีวิมานอยู่ที่เนินเขาแห่งหนึ่งในลาว
อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้อยู่บนเนิน
ครับ
บนเนินเขาเล็กๆอะลูกเล็กๆคือเขาจะเดินเข้าไปในเนินนั่นแหละ
อ๋อ
พอทะลุเข้าไปในเนินก็จะเป็นที่อยู่
อ๋อ
ไม่ได้มีวิมานเป็นทองเป็นเงินเป็นอะไรอย่างนี้แหละ
ครับ
หรือเป็นบ้านเบิร์นอะไรหรอก พอเดินทะลุเข้าไปก็จะเป็น เหมือนห้องเงี้ย ก็จะมีอุปกรณ์ของใช้คล้ายมนุษย์
อ๋อ อ๋อครับ
มีโต๊ะมีตู้มีเตียงต่างอะไรเงี้ยแต่ไม่ค่อยประณีตเท่าไหร่ และอยู่ในพวกสายวิชาเดียวกัน
ครับ
ที่มีอายุยืนยาวเป็นร้อยเป็นพันเป็น หลายๆพันปีมนุษย์
โอ้
พวกนี้ ที่เขาอยู่มานานแล้วเนี่ย
ครับ
เทียบกับอายุมนุษย์นะ
ครับ
100 ปีก็มีหลายร้อยปีก็มีพันปีก็มี
โอ้
ที่แก่มากๆก็มี
ครับ
ถ้าหากอยู่ในระดับของพื้นมนุษย์เนี่ย เวลาแก่ก็จะเหมือนมนุษย์อย่างนี้นะ
อ๋อ
แก่งอม
อ๋อ
เวลาเข้าสิงสิงทรงก็เสียงสั่นๆปู่งั้นปู่งี้อะไร
อ๋อ
ใครเคยไปฟังมั่งนะ บอกมาซะดีๆ ใช่ นั่นแหละ เสียงจะต้องสั่นๆ
ครับ
เขาจะมีสายวิชาคุมกันมาเลย
ครับ
แต่มีอยู่คราวหนึ่ง ตอนสมัยครูไม่ใหญ่เป็นนักศึกษา เพื่อนก็ พาไปสำนักแห่งหนึ่งสำนักทรง อยู่ไม่ห่างจากสถาบันอะไร ไปกันสองคน เขาก็ชวนไปเอาไป เป็นเพื่อนเขาอะ
ครับ
พอไปถึงก็บอกวัตถุประสงค์ ก็กราบสามทีที่แท่นบูชา
อ๋อ
สั่นเข้าเลยขึ้นไปนั่งบนอาสนะ
ครับ
ที่จัดเตรียมเอาไว้ พอคุยกับเพื่อนเสร็จ ก็กวักมือเรียกครูไม่ใหญ่เข้าไปคุย
ครับ
อ้าวเขาชวนเราคุยแล้วก็เข้าไปคุย
ครับ
อ้าว เจ้ามามีธุระอะไรล่ะ ธุระไม่มีมีแต่อยากจะคุย
ครับ
อยากจะรู้ว่าคุณยายทองสุขสำแดงปั้นตายแล้วไปอยู่ที่ไหน
โอ้
คุณยายทองสุขที่บวชพร้อมคุณยายเราเป็นปฐมาจารย์ของคุณยายจำได้ไหม
ครับ จำได้ครับ
เขาก็สั่นงกแงกงแงก เห็นแล้วอยู่ ที่เขาไกรลาดเนี่ย
โอ้โห
เขาไกรลาดอยู่ตรงไหนเนี่ย งอกแงกงแงกอยู่สวรรค์ชั้น9นะ
โอ้โห
ฮะสวรรค์มี6ชั้นนี่ในพระไตรปิฎกว่าชั้นที่1ว่างี้งี้งี้ ออกเลย พอเอาพระไตรปิฎกเข้าไปถามหน่อยเดียวหมดอารมณ์คุย ลงมาจากธรรมาสน์ แล้วก็บอกกับครูไม่ใหญ่บอก วันหลังมาเดือนเมษาที่จะมีการไหว้ครูลูกศิษย์เต็มบ้านเลย ให้มาวันนั้นแล้วมาถามอย่างนี้อีกนะ เรื่องอะไรเราจะไป ไปเนี่ยเราไม่ได้เจอปู่หรอก เจอลูกศิษย์ปู่เนี่ย มันจะอัดเอาอะ โอ้ครูไม่ใหญ่แย่จริงๆเลยไปเจอ มีแข่งไปอ้าวตายเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ดีกว่า ถ้าไม่ลืมนะ
ครับ
เรื่องมันเยอะ แม่มีวิมานอยู่ที่เนินเขาแห่งหนึ่งในลาวซึ่งเมื่อเดินทะลุเข้าไปในเนินดินก็จะเป็นที่อยู่ แล้วก็มีอุปกรณ์ของใช้คล้ายมนุษย์ไม่ค่อยจะประณีตเท่าไหร่
ครับ
ท่านอยู่ในพวกสายวิชาเดียวกันที่มีอายุยืนยาวไปร้อยเป็นพันปีมนุษย์ซึ่งหน้าตาแก่มากแก่น้อยตามอายุไข
อ๋อ
แต่แม่น่ะไปใหม่ๆนะแก่นะ
ครับ
พออายุ80
ครับ
แต่ว่า บุญที่ท่านได้ช่วยคนให้หายป่วยนะ คือช่วยรักษาโดยวิธีการของท่าน
ครับ
และบุญที่ลูกๆอุทิศไปให้เนี่ย ทำให้ตอนนี้ท่านไม่แก่มากอยู่ในวัยกลางคนหนึ่งนะ
อ๋อ ครับ
ที่ท่าน ไม่ได้รับบุญที่ลูกๆอุทิศส่งไปให้ได้ทั้งๆที่ ลูกเนี่ยทำบุญอย่างถูกหลักวิชาเนี่ย
ครับ
เพราะใจท่านไม่เปิดรับ
อ๋อ
ตั้งแต่เป็นมนุษย์ก็ไม่ไหว้พระอยู่แล้ว
ครับ
ไม่เข้าวัด ตายแล้วยิ่งไม่เลยสนใจแต่วิชาหักตอก
โอ้
แล้วก็ไปช่วยพวกที่เขาหักตอกต่อกันไปนะ
ครับ
ไปช่วยกันพุ่งพุ่งอะไรช่วยกัน
อ๋อ
ไปกระซิบข้างหูเงี้ย
ครับ
แต่ก็ได้ในระดับที่ทำให้อายุ ดูเหมือนวัยกลางคน
ครับ
ส่วนคุณพ่อปิวปิวใช่ไหมเนี่ยพ่อภรรยาใช่คุณพ่อปิว
อยู่ครับ
ไปเป็นกุมภัณฑ์
อ๋อ
ทำหน้าที่ไปอยู่ในยมโลกเพราะมีทั้งบุญและบาป ปนกัน เป็นคนใจนักเลงและดุเหมือนกันนะ
อ๋อ
เคยฆ่าคนในการป้องกันตัว แต่ก็มีบุญที่สร้างวัดและเกื้อกูลเพื่อมนุษย์ช่วยเหลือเพื่อมนุษย์ จึงเป็นเจ้าหน้าที่ ในยมโลก1 ปีสวรรค์ต้องมารับเวรถึง6 เดือนพัก6 เดือน
โอ้
แต่เมื่อลูกๆได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ก็ได้ลดหย่อนผ่อนลงมา เหลือไปอยู่ในยมโลก ไปปฏิบัติภารกิจเป็นเจ้าหน้าที่ปีละ4 เดือนพัก8 เดือน
โอ้
ที่ลูกสาวชื่อสุภาวดี ชอบร้องเพลงมากก็เพราะ อยู่หรือเปล่าเนี่ยลูกสุภาวดีเนี่ย
อยู่ครับ
เสียงทำไมแม่งแม่ง
อยู่
ในอดีต ลูกสุภาวดี เคยเกิดในกำเนิดของเทพธิดาคนธรรพ์
อ๋อ
อย่างต่อเนื่อง
โอ้
มาหลายชาติ
โอ้
ซึ่งอยู่ในฝ่ายนักร้อง
อ๋อ
ไม่ใช่ฝ่ายนักรำ
ครับ
ก็จะแบ่งเป็นนักร้องกับนักรำกิจวัตร
ครับ
ประจำวันของคนธรรพ์ก็คือ เฉพาะที่ลูกสุภาวดีอยู่นะ
ครับ
เขาจะคัดนักร้องเสียงดีเนี่ย ไปแสดงในเทวสภา
อ๋อ
และลูกสุภาวดีนี้ก็ได้มี โอกาสไปร้องในเทวสภาด้วย
โอ้
เสียงนี่เพราะมากทีเดียว
โอ้
เทวสภาก็เป็นที่ชุมนุมของเทวดานะ
ครับ
บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ครับ
ชั้นจตุกับดาวดึงส์นี่ก็ต่อกันนะ มันจะขึ้นไปมาหาสู่กันได้
ครับ
แม้เวลาก็จะหมดซะแล้ว เวลาได้รับบุญเขาจะขึ้นไปเนี่ย จากจตุไปดาวดึงส์ง่ายๆแต่ถ้าจากดาวดึงส์ไปยามาท่านจุติก่อนนะ
อ๋อ
วุบจึงไป
โอ้
มันไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวรายละเอียดเราจะคุยกันวันหลัง
ครับ
เห็นไหมเรื่องราวนะมันมีเยอะ
ครับ
ถ้าไม่เบื่อโรงเรียน
ไม
อนุบาลซะก่อน
่เบื่อครับ
มันเยอะ แล้วทำไมเซ็งครูไม่ใหญ่ซะก่อนนะ
<laughs> ไม่เซ็งครับ
ก่อนเกิดเป็นคนธรรพ์ก็ทำบุญทำทานรักษาศีลแบบ ชาวบ้านทั่วๆไป
ครับ
แต่ว่าจิตใจเนี่ยลูกสุภาวดีเนี่ยเป็นคนช่างฝัน
อ๋อ
ชอบฟุ้งฝันเป็นฐานใจเป็นปกติทีเดียว
อ๋อ
ทั้งสองอย่างประกอบกัน คือทำทานตอนเป็นมนุษย์ แล้วก็ชอบฟุ้งฝัน ก็เลยไปเกิดเป็นคนธรรพ์
ครับ
แล้วก็ชอบเป็นคนธรรพ์ซะด้วย
อ๋อ
จึงเวลามาเกิดเป็นมนุษย์ ใจก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อ
แล้วก็ตายจากมนุษย์ไปเกิดเป็นคนธรรพ์เนี่ยหลายชาติแล้ว
โอ้
ชาติก่อนจะลงมาก็เกิด เป็น ชาติก่อนที่จะลงมาเกิดเป็นสุภาวดีในเมืองมนุษย์
ครับ
มีเรื่องราวของตนเองคล้ายนิยาย
อ๋อ
แต่เป็นเรื่องจริง ไม่ทราบว่าลูกสุภาวดีเนี่ยจะทนฟังได้ไหม
ทนฟังได้ ครับ
มันเป็นเรื่องจริงแต่ว่าคล้ายนิยายเกี่ยวกับรักสามเศร้า
ครับ อ้าว
และก็เศร้าจริงๆซะด้วย
โอ้
เรื่องก็มีอยู่ว่า ลูกสุภาวดีเนี่ยตอนเป็นสาวคนธรรพ์ กำลังอ้อๆอยู่นั่นนะ
อ๋อ
อ้อตลอดกาล
ครับ
เขาเรียกอ้อนิรันดร์
ครับ
เกิดไปหลงรักคนธรรพ์รูปหล่อท่านหนึ่ง
อ๋อ ครับ
ซึ่งเป็นนักร้องเหมือนกับตัวนี่แหละ
อ๋อ
แต่ว่านักร้องหนุ่มคนธรรพ์คนนั้นน่ะเขาไปหลงรัก สาวน้อยเทพธิดาคนธรรพ์อีกนางหนึ่ง
โอ้
ตัวเองก็เลยผิดหวัง
ครับ
เพราะว่าหวังผิด
ครับ
เพราะหวังผิดก็เลยผิดหวังก็ตรอมใจ
ครับ อ๋อ
ตรอมใจเศร้าใจไม่ยอมรับประทานอาหารทิพย์
อ๋อ
ไม่ยอมเสวยสุทธาโภช
โอ้
เศร้าโศกมากเลยจุติมาเกิดเป็นมนุษย์ชาตินี้แหละ
โอ้
เพราะว่ารักเขามาก
โอ้
รักมากจริงๆเลย
ครับ
สงสารลูกสุภาวดี
โอ้
แต่ตอนก่อนจุติ จิตเนี่ยทั้งรัก ทั้งขุ่นมัวคือโกรธเขา
ครับ
รักเขาเนี่ยแล้วเขาไม่รักเราก็ไปรักคนอื่นเขา
ครับ
ไอ้จิตที่ประกอบไปด้วยความโศกและความโกรธอ่อนๆนี่แหละ แล้วก็ไม่ได้รับ สุทธาโภชเสวยอาหารทิพย์เนี่ยทำให้จุติลงมาเป็นมนุษย์ ไอ้ด้วยความโกรธอ่อนๆและเศร้าโศกเลยทำให้มีผิวกายตอนเป็นมนุษย์เดี๋ยวนี้ มันเข้มข้นไปนิดหนึ่งนะลูกนะ
อ๋อ
มันเข้มเข้มนิดๆดูผิวของไงเข้มเข้ม
ครับ
มันแหละอย่างนั้นแหละ
ครับ
แต่ก็น่ารักดีไปอีกแบบนะลูกนะ
ครับ
เลยอัธยาศัยนี้ทำให้รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ
อ๋อ
ที่ชอบร้องเพลงเหมือนกันทั้งครอบครัวก็เพราะ ครอบครัวสนับสนุนไม่ขัดใจ ในปัจจุบันเนี่ย
อ๋อ ครับ
ก็แล้วแต่ละคนก็จะเป็นยังไง ชอบจริตทางนี้กันมามาก ก็เลยร้องเพลงกันไปแต่ก็ไม่ใช่หมายถึงว่า แต่ละคนจะเคยเกิดเป็นคนธรรพ์นะจ๊ะ
ครับ
อันนี้เฉพาะลูกสุภาวดี
ครับ
แต่คนอื่นก็ยังไม่ได้ถามก็อันนี้ไปก่อนเอาขอแถมอีกนิดนึง
ครับ
แถมได้ไหม
ทำได้ครับ
ลูกสุภาวดี หนุ่มคนธรรพ์คนรักเก่านั่นน่ะ เขาสมหวังไปแล้ว
อ๋อ
กับสาวน้อยคนธรรพ์คนนั้น
ว้าว
ตอนนี้เขาไม่ได้เล็งแลมาในเมืองมนุษย์เลย เพราะเขาก็มีชีวิตแบบของเขาไปเนี่ย
อ๋อ
ชีวิตในวัฏสงสารก็เป็นอย่างนี้แหละ
ครับ
จะเอาอะไรกันนักหนานะจ๊ะ
ครับ
แต่สิ่งที่ควรปลื้มก็คือ เคยสร้างบุญมากับหมู่คณะด้วย
อ๋อ
แต่ก็สร้างแบบคล้ายๆกับสาธุชนทั่วๆไปนั่นแหละ
ครับ
เคยสร้างกันมาชาติในอดีต
ครับ
ชาตินี้สายบุญก็เลยทำให้มาเจอกัน
อ๋อ
เพราะนั้นมาเจอกันตอนนี้แล้วมุ่งไปดุสิตบุรีดีกว่านะลูกนะ
ครับ
เพราะจิตที่ฟุ้งฝันนะมันส่งเราไปได้แค่ เป็นคนธรรพ์
ครับ
บางทีความผิดหวัง ทำให้เกิดความสมหวังก็ได้
ครับ
ผิดหวังจากรักสามเศร้า แต่มารักอีกสามคือพระรัตนตรัย
ครับ
จะได้ไปดุสิตบุรีจ้า
ว้า วสุดยอด
ดูภาพของเธอกันละกัน
อือหือ
สาวน้อยสุภาวดีนี่
โอ้โห
โอ้โหนี่ไง
อืม
เห็นไหมเหมือนคนธรรพ์
<laughs> โอ
เอ้้ย
ครับ
ผิวของเธอก็ เข้มข้นนิดหน่อย
ครับ
นิดนิดนิดเดียวกันนั่นเอง
ครับ
เหมือนนมใส่หางกาแฟนิดนิด
ครับ
เนี่ย ก็อนุโมทนาทั้งบ้านเลยนะลูกนะ
สา ธุ